สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาดนตรีกับคุณครูวินะคะ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าประเภทของเครื่องดนตรีไทยมีกี่ประเภทคะ เครื่องดนตรีไทยนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่ง คือเครื่องดีด ประเภทที่สองคือเครื่องสี สาม เครื่องตี และประเภทสุดท้ายคือเครื่องเป่านะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ได้รู้จักนะคะกับเครื่องดนตรีทั้งสี่ประเภท โดยครูจะยกตัวอย่างนะคะของเครื่องดนตรีมาให้นักเรียนดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เครื่องดีดนะคะ ก็จะมีกระจับปี จักเข้ และพิณน้ำเต้านะคะ ต่อมาประเภทเครื่องสีนะคะ คือซอสามสาย ซอด้วง และซออู้ค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อนะคะ หัวข้อที่หนึ่งคือเครื่องดนตรีที่ใช้ตีประกอบจังหวะนะคะ ได้แก่ชิง กรับ ฉาบเล็กและฉาบใหญ่ และโมงค่ะ กลองแขก กรับพวง โทนรำมนา กลองทัด กลองตะโพน ต่อมานะคะ หัวข้อที่สองคือเครื่องดนตรีที่ใช้ดำเนินทำนองนะคะ ได้แก่ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ และฆ้องมอญ ต่อมานะคะ เครื่องดนตรี ประเภทที่สี่นะคะ คือเครื่องเป่านะคะ มีขลุ่ยเพียงอ ปี่ชวา และปี่กลางนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยให้นักเรียนโยงเส้นคำให้ตรงกับรูปภาพและในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ ทางฝั่งซ้ายมือนะคะของคุณครูนะคะ ก็เป็นรูปนะคะของเครื่องดนตรี และฝั่งขวามือของคุณครูนะคะ คือประเภทของเครื่องดนตรีที่แบ่งออกเป็นสี่ประเภทได้แก่ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่า ให้นักเรียนนะคะ โยงนะคะ ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาดนตรีเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ